รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548
อย่างเรื่องฟุตบอลเนี่ยเห็นได้ข่าวว่าอินมาก
กรีดเลือดพี่ออกมานี่เป็นฟุตบอล
มีน้องคนหนึ่งเขาฝึกงานอยู่
เชิญค่ะเชิญค่ะ
น้องฝึกงาน
จากสิบเป็นร้อยเป็นพัน เก็บเอาไว้ให้เธอ ให้เป็นกำลังใจ จากฉัน
ช่วงลัดเลาะรอบบ้าน สนับสนุนโดย
All New MG5
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการตีท้ายครัวรายการที่ไม่เข้าตามตรอก
ไม่ออกตามประตู ใช่แล้วค่ะวันนี้เป็นบ้านที่เราคุ้นเคยไหม
คุ้นเคย
ตรงนู้นดีกว่าเมื่อก่อนตอนนั้นที่เรามาไปตรงนู้น
เอาจริงๆตรงนี้เราอยู่กลางเมืองเลยนะคุณเนาะ
ใช่
กลางเมืองมากๆซึ่งจริงๆแล้วเราเหมือนว่าเราคุ้นกับบ้านหลังนู้น
เมื่อ 5-6 ปีที่แล้วที่เราเคยมาตรงนี้ยังสร้างไม่เสร็จ
5-6 ปีเองเหรอ
ใช่ 5-6 ปี
มากเลย
ใช่ไหม หลายๆคนเนี่ยอยากจะรู้จักกับผู้หญิงคนนี้ที่บอกว่าโอ้โห
เป็นผู้หญิงเก่งเลยแหละ
เก่งเป็นผู้หญิงที่น่าจะตอบโจทย์เอ๊ะใครมาเตะฟุตบอลอะไรแถวนี้
นั่นสิ
เอา
โอ้โหเพิ่งมีกระเทย
สโมสรไหนฮะ
อะไรคะ
สโมสรไหน
พึ่งน้อยค่ะสโมสรพึ่งน้อยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอามานี่
คุณเชิญค่ะคุณ
ทำไมคุณจะเตะบอลเพื่อที่จะแบบว่าให้รู้ว่ามาบ้านคุณแป้งนวลพันธ์อย่างเงี้ยเหรอ
เปล่าครับวันนี้แขกของเราคือเฟอร์มิโน่ค่ะ
นี่ว่าเราดันโด คุณชอบบอลไหมคุณชอบบอลไหม
เป็นแฟนหงส์เป็นแฟนหงส์
เคยเตะฟุตบอลกับเขาด้วยเหรอ
ใช่แต่ไม่ใช่หงแดงนะ
หงอะไร
หงทอง
ฉันว่าแล้วเสีย
มาเราเดินไปคุยไปไหม
นี่ตอนนั้นเรามาบ้านเนี้ยตอนยังไม่เสร็จ
เราเดินเข้าไปแบบ
ได้ฮะ
ประคบร้อนหน่อยไหมพี่มด ประคบร้อนหน่อยไหม
อะไร
ประคบแก้มให้หน่อยไหม หินก็สวยเลยหินก็แบบ
มาเร็วเขามาไม่เก็บ ไอ้แปมไม่บ้าฉันขอ request ป๋อมแปมทุกเทป เอาง่ายๆเราเคยมาบ้านหลังนี้แล้วแปมจ๋าเมื่อ 5-6 ปีแล้วตอนนั้นเรามาสัมภาษณ์นักฟุตบอลหญิง
ใช่
แต่วันนี้เขาเป็นนักฟุตบอลทีมชาติหรือทีม ฟุตบอลเขา
สโมสร
นี่ทางเข้า
ใหญ่โตอุ้ยตายแล้วได้ค่ะ ตอนนั้นมา เป็นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเข้าบ้านพี่หน่อยแล้วกัน
โอ้ดีใจ
ตรงนั้นคือ
กี่ปีแล้วที่เราไม่ได้เจอกัน
5 ถึง 6 ปีที่แล้ว
5 ถึง 6 ปีใช่หลังนั้นค่ะที่เราเคยถ่ายตอนนั้นนะคะ
คือตรงนั้นเลยห้องนี้เลย
พี่แป้งสบายดีนะคะ
สบายดีค่ะ
ใช่แล้วเป็นยังไงบ้างอะพี่แบบคือพี่แป้งทำอะไรบ้างเอางี้ดีกว่าชีวิตประจำวัน
ก็ ก็หลายหลายอย่างนะคะจริงๆอาชีพหลักก็คือทำประกันภัยเมืองไทยประกันภัยเชื่อแป้งและคุณจะยิ้มได้เมื่อภัยมา
อันนี้นะตอนเช้า
แล้วก็เป็นประธานสโมสรทีมการท่าเรือ
นะคะ
แล้วก็ล่าสุดตำแหน่งล่าสุดผู้จัดการทีมชาติซึ่งอันนี้ทำให้เครียดมาก
ผู้จัดการทีมชาติ
ใช่
นี่ยังไม่รวมยิบย่อยนะที่ไปวันดีคืนนี้ต้องไปดูวัคซีนด้วยนะวัคซีนที่เขาจะฉีดกันเนี่ยเขาก็ต้องไปดูนะ
เป็นผู้อำนวยการสื่อสารกิตติมศักดิ์ก็เกี่ยวแต่กิตติมศักดิ์ของสยามไบโอ
เลยทำให้งานเยอะมากแทบไม่มีเวลานอนเอาถามจริงๆทุกวันนี้คุณแป้งนอนกี่โมง
แต่เป็นคนนอนน้อยอยู่แล้วค่ะ
5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมง
5 ถึง 6 ครึ่ง
5 ถึง 6 ครึ่งอ๋อ
แล้ว
ไม่พอเนอะวันไหนนอนได้7นี่แบบเป็นสวรรค์เลยค่ะ
แล้วพี่แป้งพักผ่อนด้วยวิธีอื่นยังไงบ้างฮะผ่อนคลายในช่วงที่แบบว่าเราว่างจากงานหรือว่าระหว่างงานอย่างเงี้ยฮะ
แต่จริงๆงานที่ทำก็เป็นงานที่ชอบเกิดขึ้นมาคือต้องเป็นคนที่ต้องชอบด้วยถึงทำ
อย่างเรื่องฟุตบอลเนี่ยเห็นได้ข่าวว่าอินมากคือต้องอัปเดตวงการฟุตบอลตลอดเวลา
กรีดเลือดพี่ออกมานี่เป็นฟุตบอล
แล้วไม่เราเห็นคุณนวลพรรณเนี่ยคือไปอยู่สนามฟุตบอล
ใช่ทุกครั้งที่มีการแข่งก็จะเห็นคุณแป้งอยู่ขอบสนาม
ความจริงคนอื่นเขากลัวโควิดแทบตายนวลพรรณสามารถไปแบบอยู่ตรง
พี่ก็กลัวนะว่าพี่เพิ่งสวอป
เพราะฉะนั้นพี่ถึงบอกว่าใครจะเข้าบ้านขอให้สวอปก่อนอันนี้คือหลักเลย
เนื่องจากว่าคุณพ่อคุณแม่อายุเยอะไงคะคุณพ่อพี่88ไงน้องโอ๋แล้วคุณแม่80
ค่ะก็ควรนะตอนนี้เวลาเราเจอกันก็ต้องสวอปกันนะพี่
ใช่ไหมคะ
แป้งบ้านสวยมาก
รอบที่แล้วที่พี่มดดำมา
โน้นแล้วค่ะ
ใช่ไหมฮะอันนี้ที่ตกแต่งแล้วก็
ยังไม่มาตอนนั้นหลังโน้นเนาะ
ขออนุญาตเข้าบ้านนะครับพี่แป้ง
เชิญเลยค่ะ
พี่แป้ง ตก
สวยมาก
กี่ปีอ่ะ
ก็ไม่นานนะพี่เป็นคนทำอะไรเร็วเป็นคนใจร้อนมาก
พี่ต้องขอเดินดูก่อนดีกว่า
ตอนให้ไปไหนเอาเดินดู
นี่อันนี้เป็นของสะสมของพี่พี่สะสมมากี่ปีแล้ว
พี่ก็มีเยอะนะแบบไว้ที่ทำงานบ้างโน่นนี่นั่นบ้างอะค่ะ
อย่างพวกนี้ก็คือมาจากประเทศต่างๆแล้วเวลาไปไหนทีก็แบกกลับมาที
ใช่ใช่ซื้อประเทศไทยก็เยอะค่ะ
ซื้อประเทศไทยก็เยอะ
ซึ่งวันนี้เพื่อเป็นเกียรติกับพี่แป้งพี่มดดำจะทำท่านี้ให้พี่แป้งดู
มดดำอันนี้หนึ่งมดดำค่ะ
ขอนิดนึง
มดดำมันมี4ตัวนะคะ
ใช่ค่ะ
ป๋อมแป๋มตัวอย่างนี้ก็ไม่เร็วใช่ไหมคะเอาไหมคะอันนี้ไหมคะ
พี่แป้ง
โอ้ยเหมือนนะ
นางทำได้
มากเลยอ่ะ
นางทำได้นางตัว
พอเมื่อกี้ลองทำชุดท่านี้ไปตะคริวขึ้นน่อง
ก้มยังไม่ค่อยจะไหวแล้วเลย
น้องโอท่านั้นเลยค่ะ
โอ้โหอันนี้เนี่ยพี่แป้งได้เลย
ถ้ายาทำท่าเป็ดก็ได้ก็ยืดคอเลย
นี่พี่แป้งสะสมแต่อายุเท่าไหร่ตั้งแต่เด็กๆเลยป่ะครับ
ก็เป็น10 ปีนะ
เป็น10 ปีที่สะสมมา ถือว่าเป็นคนที่มีเยอะอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้
ไม่คนอื่นที่เขาสะสมเขาจะมี limited
พี่แป้งตอนนี้ถ้าสมมติเราจะเห็นโลโก้ของแป้งเชื่อแป้งเนี่ยเราเชื่ออยู่แล้วแต่สิ่งหนึ่งดูพี่แป้งคลั่งฟุตบอลน่ะ
คลั่งใช่
มันเกิดขึ้นคำว่าไอ้การคลั่งฟุตบอลเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ
ตอนแรกที่เราเจอกันตอนนั้นปี 2015 เนี่ย พี่เป็นผู้จัดการบอลหญิงมาประมาณสัก 14 ปีแล้วก็เอาฟุตบอลหญิงเป็นบอลโลกได้ครั้งแรกนะตอนปี 2015 ไปที่แคนาดา หลังจากนั้นเนี่ยก็คือไปถึงบอลโลกแล้วซึ่งมันฟุตบอลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อยู่ในใจของคนทั่วโลกมันเป็นกีฬามวลชนนะกีฬามหาชนทีนี้บอลหญิงเราไปถึงโน่นแล้วเอ๊ะกลับมามันก็ยังมีความแตกต่างของหลายมิติ เรื่องรายได้เงินอัดฉีดเงินสปอนเซอร์ทุกอย่างก็เลยหาเงินก็เลยลองมาทำฟุตบอลชายก็เลยตอนนั้น ปี 2558 ก็เลยลองมาทำท่าเรือท่าเรือเนี่ยเป็นทีมที่เก่าแก่ที่สุดที่อยู่ในไทยลีกตั้งขึ้นปี 2510 ก็ปีนี้ก็ 54 ปี แล้วท่าเรือนี่ถ้าคนรักฟุตบอลจะรู้กันว่า ทีมท่าเรือเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีความดุดันกองเชียร์และเป็นสนามแพดสเตเดียมเนี่ยตรงใจกลางเมืองเนี่ยเป็นสนามที่ไม่มีลู่วิ่ง ดังนั้นเนี่ยเสียงเชียร์เสียงก้อนหินเสียงอะไรมันจะลงมาได้และสมัยก่อนเป็นทหารแล้วก็บอกไม่มีทางที่ผู้หญิงจะทำได้ ก็เลยเข้าไปทำท่าเรือเข้าไปก็เข้าไปแบบกระทันหันมากคือไม่สามารถเปลี่ยนตัวไม่สามารถอะไรได้เพราะเล็กเปิดแล้วก็เข้าไปแมตช์แรกก็ เป็นเยือนไปเยือนทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด นะคะไปเยือนคุณเนวิน ก็เจอก็แบบเชิญต้อนรับสู่นรกไทยพรีเมียร์ลีกไทยลีกก็ตกชั้นไปเลยปีนั้นแล้วท่าเรือนี่มันเป็นอะไรที่หลายคนมองว่าผู้หญิงไม่สามารถทำได้ เพราะว่าแฟนบอลเนี่ยจะดุดัน นะคะคือเราจะได้ยินเลยว่าเวลาเชียร์เฮ้ยเฮ้ยท่าเรือเว้ย นะพวกเราคือสิงอยู่ยังสิงไม่เคยกลัวใครพวกเรามีตำนานแสดดำคันไม่เคยยอมใคร
คือแมนๆเลยแหละ
ถูก
เป็นแบบผู้ชายแมนๆ
แล้วสมัยก่อนมันก็จะมีการตีการแบบอะไรโดนปรับแต้มโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ ที่เลือกท่าเรือเพราะมันเป็นทีมของคนกรุงเทพ
ค่ะ อยากถามจริงพี่แป้งเวลาพี่แป้งไปเมืองนอกอย่างเงี้ยช่วงโควิดเงี้ย ธรรมดาแบบผู้หญิงตัวเล็กๆเงี้ยจะหาอะไรทานกินอยู่ยังไงอะพี่ เวลาไปเมืองนอก
ไม่พี่ไปล่าสุดนี่พี่อันนี้พูดได้เพราะว่าพี่ไปแข่งของU23อะค่ะที่มองโกเลียอุลาน
ฮะ
ค่ะ
บาตอร์มาแล้วมันเป็นการแข่งแบบว่าต้องอยู่ใน Bubble and Seal ต้องอยู่แต่ในนั้นนะคะออกไปไหนไม่ได้เลยแล้วก็จะ
อืม
ฮะ
มีเลซองคุมเราจากโรงแรมแล้วก็ไปที่สนามเท่านั้นค่ะ
ฮะ ฮะ
ค่อนข้างเข้มงวดมาก
มากมากเพราะมันเป็นช่วง
ฮะ
แล้ว -8องศาเขาเตะเป็นยังไงฮะ
โควิด ตอนเตะเขาเตะ 11 โมงมันก็จะลงมาอยู่ที่ประมาณสัก4 องศาบ้าง6 องศาบ้าง
4 องศาก็วิ่งไม่ออก
ก็มันก็เตะ
โอ้ก็ไม่
แล้วนะ
ในแอร์
ได้เอาจริงก็ไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่
วิ่งไม่ออกแล้วนะ4 องศา
แต่เขาก็
แต่ว่าเวลาวิ่ง
เขาบ่นนะ
ได้นะ
อะเนาะ
นักฟุตบอลเขาแก้หนาวยังไงอ่ะ
แต่เราเอาตัวเด็กนอกมา 3-4 ตัวมีกันธนวัฒน์มีโจนาธานเข็มดีมีเบนจามินอะไร
อ่า ฮะ
อ่า
พวกนี้ค่ะ
เขาอาจจะเข้าใจแล้ว
แล้วก็
พวกนักฟุตบอลเวลาเขาแข่งแบบเวลาเขาเตะในสนามที่มันแบบหนาวมากเขาแก้หนาวกันไงพี่แป้งฮะ
เขาก็แต่พี่ว่าเขาโอเคนะทุกคนก็ปรับสภาพได้นะวอร์มร่างกายให้อบอุ่นก่อนแล้วก็
เราก็ได้วิ่งได้
อ๋อ
มันมีเสื้อที่มันเป็นเหมือน Heattech
อ่
พิเศษ
ใส่อยู่ข้างในอย่าง
าก็ช่วย
อ๋อโอเคโอเค
นี้ด้วยอะค่ะ
ได้
ก็ช่วยได้
คันแล้วพอวอร์มแล้วมันก็โอเค
เราก็ไม่รู้จะเอาอะไรให้พี่เพราะวันนี้พี่ก็เอาของขวัญให้เราเยอะไปหมด
ใช่
ใช
เลย
ใช่
่
คุณอาร์ตขอเตรียมของขวัญให้คุณแป้งหน่อยเถอะ
อยาก อยากให้คุณแป้งนอนเยอะๆวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เราเลยมีตัวช่วยเรื่องการนอนมาให้พี่
สิ่งนี้ค่ะ
หลับ
แป้งด้วย
ขอบคุณมากค่ะ
สบาย
ครับผม
ซึ่งเป็นประเพณีของตีท้ายครัวมา 17 ปีแล้ว
อยู่กับเรามา 17 ปีแล้วนะพี่
มอบให้
พี่
แป้ง
เลยครับเคยรับครับชุดเครื่องนอนโตโต้มอบ
เคยได้รับตอนนั้นพี่จำได้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่
ให้พี่แป้งครับ
ค่ะ
ะ
ค่ะก็เครื่องนอนโตโต้นะคะอยู่กับรายการดีๆอย่างตีท้ายครัวก็ขอให้อยู่ตลอดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
มากกว่านี้ก็ได้นะคะ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวผมเก็บไว้ให้ก่อน
แน่นอนผู้หญิงเก่งอย่างนี้
อ่ะ
ฮะ
อย่างที่บอกว่า ในหนึ่งวันมีรถเราเห็นรถหรูเขามากมายแต่อุปกรณ์หลักในการเดินทางเขาคือมอเตอร์ไซค์รับจ้างฮะ
ไปบ่อยมาก
ตั้งแต่คุณรู้จักคุณนวลพรรณมาเห็นพี่ขาดไม่ได้นะมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ใช่ ใช่เพราะกลัวแบบว่าถ้าไปเลทแล้วมันน่าเกลียด
อ่า
ฮะ
ขึ้น
นั่งจริงๆพี่
กระโดดลงกลางถนนเลยอย่างเงี้ยฮะ
ทุกวัน
บ่อยไหมฮะ
โอ้บ่อย
คือถ้าสมมติคุณอยู่ตรงสุขุมวิท
ไม่แล้วทีนี้ตรงย่านรัชดาเนี่ยมันมีเป็นซุ้มวิน
แต่ว่าในซอยไง อืมใช่ฮะ
อ่า
มอเตอร์ไซค์อ่ะ ก็สนิทกันหลายคนเลย
สนิทกันหมดเลย
ก็ไปถึงก่อน
เคยนั่งไปไกลสุดที่ไหนฮะ
นั่งไปไกลสุดพี่ว่าไปสนามบินนะ
ดอนเมืองหรือสุวรรณภูมิฮะสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ
ดอนเมืองค่ะ
อ๋อ
โอ้มัน
วันนี้ไกลจากนี้ไปดอนเมือง
สุวรรณภูมิพี่กลัวไกลตายกลางมอเตอร์เวย์
โอ้เพราะว่ามอเตอร์เวย์มันแบบว่าทางที่ไม่ควร
เราเข้าไม่ได้อยู่แล้วเข้า
เข้า
คุณ
ไม่ได้
ไม่ได้
แป้งจากนี้นั่งไปดอนเมืองเลย
โอ้ โหปากชาเลยนะฮะถอนฟันคุดได้เลยนะดิฉันน่ะนั่งบ่อยแล้วแบบลมมันตีปากลูอย่างเงี้ย
ก็อันตรายนะ ไม่ เนี่ยแต่พี่เนี่ยเป็นคนที่เชื่อว่าคนเราเนี่ยดวงเนี่ยอยู่ถ้าถึงจะถึงที่ก็ถึงที่
ตอนนี้เราต้องใส่นี่ ใช
ฮะ
่
แต่พี่ตั้งจิตนะว่าจริงๆในชีวิตเนี่ยขอหนึ่งพี่ที่พี่กลัวมากคือกลัวเป็นโรคอัลไซเมอร์กับกลัวแบบว่า
อืม
ประสบอุบัติเหตุแล้ว ร่างกายพิการอ่ะ
เออต้องนอนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แต่สิ่งหนึ่ง
อืม
วันนั้นเราไปเห็นพี่แป้ง
เราเดินมุมไป
ไปออกรายการร้องเพลงดูพี่แป้งมีความสุขอ่ะ
โอ้พี่ตื่นเต้นมากเลยนะ
นี่เราเห็นเนี่ยเปียโนเนี่ยใครเล่นพี่ส่วนใหญ่พี่แป้งเล่นเองป่ะ
ถึงเห็นยังไง
โอ้พี่ไม่ได้เล่นนานมากเล่นแทบไม่ได้นะคะเล่นตอนเด็กๆเล่น
อยากฟังพี่แป้งเล่นอ่ะ
ทีมงานมีใคร
ไม่ได้จริง
ทีมงานมีใครเล่นได้บ้างอ่ะ
เพราะไม่ได้เล่น
ๆมดดำได้ไหมจ๊ะ
มาทำเล่นไม่เป็นเลยพี่
ไม่ได้
ป๋อม
น้องอ่ะ
เลย
แปมเท่า
โอ้ยแบบ
พี่ป๋อม
ไหร่จะได้
น้อง
แปม
พูดเรื่อง
สองคนน้องสายสินิดนึงเลย
ดิ้งดองดิ้งดองไม่ได้
ไม่แบบไม่แบบพูด
ได้ไหม
ทีมงาน
เรียนอะไร
ร้องเถอะ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวมีแต่
ร้องได้พี่จะร้องเพลงคลอพี่จะร้องเพลงคลอ
อะไรนะ
พี่จะร้องเพลงใช่ไหมทีมงานใครพอเล่นได้บ้าง
เออนี่เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้
มีน้องคนหนึ่งเขาฝึกงานอยู่
เชิญค่ะเชิญค่ะ
น้องฝึกงาน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องโต๋ ศักดิ์สิทธิ์
จากสิบเป็นร้อยเป็นพัน เก็บเอาไว้ให้เธอ
เป็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จเป็นผู้หญิงที่สามารถสร้างทุกสิ่งทุกอย่างได้เองด้วยมือเขาจะมีวิธีอะไรที่แบบมูยังไงให้แบบว่า มันเด็ดแล้วก็ลงมือทำไหมฮะ
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ